ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพต้นไม้แห้งแล้ง เงาหลังคาที่บังแดด
สถาบันการศึกษาปอเนาะซึ่งเคยได้รับความไม่ไว้วางใจในฐานะเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อแห่งความรุนแรง คำกล่าวหานี้เป็นจริงหรือ การศึกษาในปอเนาะคือสิ่งใด เป็นคำถามที่คนต่างศาสนาตั้งคำถาม
ปอเนาะเนี่ยถ้าจะเปรียบก็เสมือนกับว่า ความเค็มของน้ำทะเล ความเค็มของน้ำทะเลนะฮะ ทะเลเนี่ย ที่มันยังไม่เสียไม่เน่าเนี่ย น้ำไม่ยังไม่เสียไม่เน่าเพราะ ความเค็มมันรักษาตัวของมันเองอยู่
แสงแดดส่องย้อนตัวอาคาร ชายสวมหมวกกะปิเยาะสีขาวกำลังเดินไปละหมาด ผู้คนจำนวนมากกำลังทำละหมาด ขึ้นตัวหนังสือ สถานศึกษาปอเนาะอิสลามศาสตร์ ดารุสสลาม ปอเนาะตาเซ
เพราะไม่คุยกัน ซึ่งเป็นพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แต่นี่คือต่างคนต่างคิดไปเอง หน่วยงานก็จะคิดในแบบของเขา ทางวนะก็จะคิดในแบบของวนะแล้วก็ไม่เคยมาคุยกัน ก็เลยสร้างเป็นช่องว่างให้คนที่ ฉวยโอกาสตรงนี้มาสร้างผลประโยชน์ได้ ซึ่งถ้าเกิดการเข้าใจกันเนี่ยคุยกันก่อนจะทำอะไรก็จะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นครับ
ชายชาวมุสลิมกำลังสอนเด็กๆอ่านอัลกุรอาน ภาพไฟตะเกียง ขึ้นตัวหนังสือ ผู้จุดตะเกียง ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
เป็นเวลา 30 ปีมาแล้วที่สถานศึกษาปอเนาะอิสลามศาสตร์ดารุสลามหรือปอเนาะตาเซะได้ก่อตั้งและผ่านช่วงของเวลาความไม่ไว้วางใจกับภาครัฐที่เคยไม่เข้าใจกัน และก็เป็นเวลากว่า 10 ปีที่อับดุลคอเดพูลาบุตรชายผู้ได้รับใบอนุญาตก่อตั้งสถาบันศึกษาปอเนาะตาเซะ พยายามอย่างยิ่งที่จะขวนขวายหาความรู้ให้มากที่สุดเพื่อจะสานต่องานที่พ่อทำเอาไว้ คือการบริหารจัดการดูแลปอเนาะแห่งนี้พร้อมกับให้ความรู้กับนักศึกษาในปอเนาะไปด้วย
ครับเราก็ ผลิต นักศึกษานะครับเราใช้คำว่านักศึกษาซึ่งเป็นศิษย์ของสถาบันศึกษาปอเนาะเนี่ยรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่งปัจจุบันก็ เกือบจะ หมื่นคนนะครับแล้วก็ แต่ละรุ่นที่เราผลิตก็ออกไปประกอบอาชีพต่างๆนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับที่เพราะว่า เขามาเรียนปอเนาะเพื่อที่จะเอาความรู้ทางด้านศาสนาเขาก็มีความรู้ในการประกอบอาชีพมีความรู้ สามัญอยู่แล้วนะครับเขาก็มาเอาความรู้ของสถาบันศึกษาปอเนาะ นะครับซึ่งเป็นความรู้ศาสนาความรู้ในคัมภีร์ความรู้ ในหลักวจนะของศาสดานะครับเพื่อที่จะเอาไป ใช้ประกอบในการ ทำมาหากินในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ปัจจุบันหลังผ่านช่วงเวลาของความพยายามร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหานำไปสู่การที่สถาบันศึกษาปอนอแห่งนี้ได้รับรางวัลปอนอต้นแบบภายใต้โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ซึ่งจัดตั้งโดยมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ร่วมด้วยมูลนิธิรักเมืองไทย มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
สถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามศาสตร์ดารุสลามเนี่ยเป็นปอเนาะต้นแบบสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับซึ่ง ย้อนไปเมื่อปี 2549 นะครับหลังจากที่เกิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นมาแล้วนะครับผู้ใหญ่ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับก็คือผู้ที่ดำริริเริ่มโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้พระท่านพลเอกเปรมของเราซึ่งท่านมองว่า อยากให้เด็กปอเนาะได้มีศักยภาพ ได้มีความรู้ที่มากกว่าที่จะเรียนศาสนานะครับก็เลยคัดเลือกปอเนาะต้นแบบในจังหวัดยะลาปัตตานีและก็นราธิวาสซึ่งในยะลาก็ได้เลือกสถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามศาสตร์ดารุสลามที่ตาเซแห่งนี้เป็นปอเนาะต้นแบบนะครับซึ่งคำว่าปอเนาะต้นแบบของเราเนี่ย เราได้ เพิ่มเติมในเรื่องของวิชาชีพเข้ามานะครับซึ่งศาสนาเราเน้นหลักอยู่แล้วนะครับก็จะมีสามัญไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือกศน.ที่จะเข้ามาสอนนะครับแล้วก็มีวิชาชีพเข้ามาซึ่งนักศึกษาที่ศึกษาที่เนี่ยเราก็จะถามความสนใจของนักศึกษาว่า ต้องการที่จะเรียน การประกอบอาชีพในด้านใดนะครับเราก็ประสานไปยังอาชีวะบ้างเทคนิคบ้างนะครับซึ่ง ให้ความร่วมมือกับเราในการจัดหลักสูตรระยะสั้นให้กับนักศึกษานะครับซึ่ง ตั้งแต่เป็นปอเนาะต้นแบบเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มศักยภาพให้กับผู้เรียนนะครับซึ่ง คนภายนอกก็จะมองว่าปอเนาะไม่ใช่แค่ที่เรียนศาสนาอย่างเดียวนะครับปอเนาะสามารถ เป็นที่สอนให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยได้มากกว่าศาสนา ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักที่ บาบอนะครับหรือผู้รับใบอนุญาตได้มีแนวคิดตรงนี้
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ อับดุลคอเดพูลา พยายามอย่างยิ่งที่จะสั่งสมต้นทุนความรู้เพื่อมารักษาปณิธานของผู้เป็นพ่อ จึงตั้งใจตามความฝันเดินทางไปเรียนต่อณประเทศจอร์แดน
สิ่งที่อยากไปศึกษาต่อในต่างประเทศเนี่ย หลักๆก็คืออยากเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเอง อยากเก็บประสบการณ์ให้กับตัวเอง การที่เราได้ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยในเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยมันคือความท้าทายของเรา เหตุที่ผมเลือกจอร์แดนหรือราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนเนี่ย ผมศึกษามาว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการปกครองคล้ายๆกับประเทศไทย ก็คือมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งมันเป็นการปกครองคล้ายๆกับประเทศไทย แต่สิ่งสำคัญที่อยากไปเรียนรู้ที่จอร์แดนก็คือ จอร์แดนเนี่ย เป็นประเทศ ที่ปกครองอย่างวิถีสายกลางอย่างแท้จริงนะครับ จอร์แดนมีศาสนาคริสต์มีศาสนาอิสลามเข้ามานะครับ แต่การปกครองของเขาเนี่ยให้เกียรติทุกฝ่าย สังคมพหุวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเป็นที่หนึ่ง
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
หลังเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่ส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างจอร์แดน อับดุลคอเดจึงเดินทางกลับมาบ้าน ใช้ความรู้ที่มีช่วยงานของครอบครัวอย่างเต็มความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ระหว่างภาครัฐ คนต่างศาสนา กับสถาบันศึกษาป่อเนาะ
บทบาทของเขากับผมก็เหมือนกันฮะคือแบ่งกัน สองคนคือรับผิดชอบประสานหน่วยระหว่างปนกับหน่วยงานราชการครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของปนเกือบทุกแห่ง เพราะว่าบางหน่วยงานจะเข้ามาปนก็ไม่เข้าใจปนก็ไม่เปิดใจให้กับหน่วยงานเพราะว่าบางทีหน่วยงานจะมาก็จะมีธงไว้แล้วว่าจะให้ปนทำแบบนี้แบบนี้ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ต้องมีคนมาเป็นตัวกลางที่มาแบบว่า มาคนละก้าวตรงไหนเราดีลตรงไหนได้เราอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้ซึ่งเป็นการประสานงานร่วมกันซึ่งจะสร้างความเข้าใจแล้วก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้ครับ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
แต่บทบาทในรั้วป่อเนาะต้นแบบ การส่งเสริมและสนับสนุนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนศาสนาให้มีอนาคตที่ดี อาจไม่ใช่คำตอบเพียงอย่างเดียวของการดำรงตนในฐานะผู้ให้ แต่อับดุลคอเดพูลายังขับเคลื่อนสังคมบ้านเกิดในอีกสถานะ ซึ่งเขาภาคภูมิใจ ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ชายชาวมุสลิมหลายคนในสถานศึกษาปอเนาะ ชายคนหนึ่งกำลังพูด คนอื่นๆตั้งใจฟัง บ้างก็จดลงในหนังสือ
สถานศึกษาปอเนาะหรือที่เรียกว่าปอเนาะดั้งเดิม เป็นภาษามลายูถิ่นปัตตานี ซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าปนโดในภาษามลายูกลาง ยืนมาจากภาษาอาหรับที่อ่านว่าฟุนดุก แปลว่าโรงแรม หรือสำนักสอนศาสนาอิสลามที่มีหอพักนักเรียน ซึ่งปกติจะเป็นกระท่อมเล็กๆที่ก่อสร้างแบบเรียบง่าย มีข้าวของเครื่องใช้ดำรงชีวิตที่จำเป็น เช่น ตะเกียง เตาหุงข้าว หม้อหุงข้าว ข้าวสาร หมอน เสื้อผ้า และอัลกุรอาน ปากกา กระดาษ และดินสอเท่านั้น แต่การให้การศึกษาด้านศาสนาและวิชาชีพในปอเนาะ พร้อมๆกับการเปิดโอกาสให้เยาวชนในความดูแล ได้มีอนาคตทั้งในทางโลกและทางศาสนา ไม่ใช่สิ่งเดียวที่อับดุลคอเดลงมือทำในฐานะของผู้ให้ อับดุลคอเดเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสานใจไทยสู่ใจใต้ เคยผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการในรุ่นที่ 4 โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เป็นดำริจัดตั้งขึ้น โดยพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ที่ต้องการมอบโอกาสให้เยาวชนจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา รวมถึงจังหวัดสตูล ซึ่งมีชาวมุสลิมเป็นประชากรส่วนใหญ่ ได้รับโอกาสไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วัฒนธรรมที่แตกต่าง ณ กรุงเทพมหานคร และหลายจังหวัดในภาคกลาง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เด็กหนุ่มที่ชื่ออับดุลคอเดพูลา ได้เติบโตและพร้อมส่งต่อแนวคิดสำคัญ จากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ให้กับผู้คนในบ้านเกิดตลอดมา
อับดุลคอเดนำสิ่งของไปมอบให้กับคนในชุมชน ภาพแคบ หญิงชราชาวมุสลิม อับดุลคอเดพูดคุยกับหญิงชราอย่างสนิทสนม จากนั้นนำของไปให้หญิงชราอีกคน เช็ดเก้าอี้รถเข็นให้หญิงชรา
เรามีอะไรได้รับของสนับสนุนจาก ไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นทางภาคเอกชนนะครับเราก็จะมีพื้นที่เป้าหมายที่เราได้ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับตันหยงเปาที่เราลงมาวันนี้เป็นพื้นที่ที่ชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานีได้ลงมานำร่องในการทำกิจกรรมจิตอาสาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับทำให้ เกิดความรักความผูกพันระหว่างชาวบ้าน กับ เยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับดังนั้นเวลาเรามีของหรือมีกิจกรรมอะไรที่ดีๆเนี่ยเราจะนึกถึง ชุมชนที่เราเคยร่วมเข้าไปทำกิจกรรมนะครับอย่างตันหยงเปาเนี่ยจะมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่เขาขอสนับสนุนรถเข็นจากเรานะครับเราก็ประสานหารถเข็นมาแล้วก็เวลาเราได้ถุงยางชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยจากภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ย หลังจากว่างเว้นจากงานประจำเนี่ยผมก็จะชวน น้องๆทีมชมรมทีมสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้เนี่ยลงมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
การสืบสานภารกิจของสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ นอกจากเกียรติยศของวงตระกูล คือการรับผิดชอบชีวิตของเยาวชนผู้ใช้สถานศึกษาปอเนาะเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ทางศาสนา แสวงหาสัจธรรมเป็นทางนำดำเนินชีวิต ซึ่งเส้นทางชีวิตของอับดุลคอเดพูลา เป็นเส้นทางเดียวกับเส้นทางที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังก้าวเดิน มีเป้าหมายเดียวกัน เพียงแต่ก้าวคนละฝั่งเท่านั้นเอง
ฮาซันเดินอยู่ในทุ่ง บริเวณปอเนาะ มีเด็กผู้ชายชาวมุสลิมหลากหลายวัยอาศัยอยู่ร่วมกัน
ฮาซันอูแหละ คือชายผู้กำลังก้าวเดินอยู่บนเส้นทางเส้นนั้น จากอีกฝั่งฝันของคนวัยหนุ่ม บัณฑิตหนุ่มด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จากรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เลือกจะก้าวเดินเข้าสู่รั้วปอเนาะเพื่อร่ำเรียนศาสนา ก่อนจะกลับไปประกอบวิชาชีพตามความใฝ่ฝันที่ได้ร่ำเรียนมา เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของชีวิตในการสร้างฐานความรู้อย่างเต็มพร้อม ทั้งทางโลกและทางศาสนา
จริงๆแล้วเนี่ยทางบ้านก็อยากจะให้ผมเรียนตั้งแต่จบม.6 แล้ว แล้วผมก็เลือกที่จะทำตามความฝันของตัวเองก่อน แล้วก็คือเรียน หลักสูตรปริญญาตรี พอจบออกมาปุ๊บเนี่ย ผมก็ต้องมาสานต่อความฝันของที่บ้านด้วย แล้วก็เป็นความต้องการของผมด้วยที่อยากจะเรียน แกก็ค่อนข้างจะภาคภูมิใจนะครับ ทุกครั้งที่ ผมได้มาเรียนมาปอเนาะทุกครั้งเนี่ย ตามหลักศาสนาอิสลามแล้วเนี่ย การเรียนศาสนาเนี่ยจะบังคับบนทุกคนที่ บรรลุนิติภาวะ แล้วก็คือผมอยากจะเรียนสามัญไปด้วยก่อนที่จะเรียนศาสนา เพราะว่าการอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยสามัญก็สำคัญ ที่เราจะต้องเอาตัวรอด แล้วก็บวกกับความฝันตอนในวัยเด็กก็คืออยากจะเรียนในระดับปริญญาตรี และก็มหาวิทยาลัย เพื่อที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ และหลังจากนั้นเมื่อเราเรียนจบในหลักสูตรของสามัญแล้วเนี่ย ผมก็จะกลับมาเรียนต่อศาสนาเพื่อที่จะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ย ช่วยเหลือพ่อแม่ซึ่งมีความเชื่ออย่างนี้ครับว่า ศาสนาอิสลามเนี่ยเมื่อเรียนแล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าครับ เพราะอิสลามเชื่อว่าชีวิตหลังความตายก็คือ จะเป็นชีวิตที่ถาวรแล้วก็มีการตอบแทนตามการปฏิบัติของเราในโลกนี้นั่นเองครับ
ภาพน้ำทะเลซัดชายหาด
ตั้งแต่รุ่งสางจนค่ำมืดและดึกสงัด กรอบแห่งวัดวิถีที่เริ่มต้นตั้งแต่ลืมตาตื่นนอนก่อนอรุณรุ่น คือชีวิตของการประกอบศาสนกิจและเรียนรู้ หลายคนอาจเริ่มต้นชีวิตภายในปอเนาะตั้งแต่วัยเยาว์ บางคนอาจจะแบ่งเวลาชีวิตเพียง 6 เดือน 1 ปี หรือ 5 ปี เพื่อเรียนศาสนา บางก็ใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตอุทิศตนให้กับปอเนาะ
ฮาซันเดินออกมาจากที่พัก ปิดประตูสวมรองเท้า
ก่อนมาที่นี่ก็คือเรียนมัธยมจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ แล้วก็ตอนนั้นทำเรื่องที่จะไปเรียนต่อที่อินโด ก็รอวีซ่าประมาณ 3-4 ปีครับจนจับได้ใบแดงก่อน พอเราได้ใบแดงปุ๊บวีซ่าก็ออกครับ ก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อที่อินโดก็เข้าไปรับราชการทหารเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง หลังจากออกมาจากทหารก็อยู่บ้านก่อนอีกประมาณ 1 ปี เพื่อตัดสินใจว่า เราจะไปเรียนที่ไหนต่อ เพราะตอนนั้นที่ทางบ้านนั้นสนับสนุนให้ไปเรียนต่อที่ไคโรประเทศอียิปต์ เพราะเนื่องจากว่าเห็นภาพข่าวสถานการณ์ของ3จังหวัด เลยเกิดความเป็นห่วงไม่ค่อยอยากจะให้มาเรียนณตรงนี้ครับ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
ชีวิตของเด็กปอเนาะมักถูกมองอย่างคลางแคลงจากสังคมภายนอก ซึ่งต่างจากความเชื่อออกไป เรียนไปทำไม เรียนแล้วได้อะไร ทั้งยังมองเห็นเพียงการใช้ชีวิตผ่านกาลเวลาอย่างสูญเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ฮาซันท้อถอย นั่นเพราะเขารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาคืออะไร ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ฮาซันและเพื่อนกำลังทำอาหาร ใช้ครกตำวัตถุดิบ ผัดอาหารในกระทะ ภาพที่พักในปอเนาะ ฮาซันเดินอยู่ในปอเนาะ ปัดกวาดมัสยิด ชายหลายคนในมัสยิด
ฮาซันก็คือเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากนะครับ คือเขาเป็นคนที่ว่ามาจากทางโลก คือเรียนมาระบบในระบบมหาวิทยาลัยมา แต่เมื่อเข้ามาสู่ในทางศาสนา เขาก็มีความมุ่งมั่นและความพยายามความตั้งใจอย่างมากเลยครับ
ก็ดีเขาตั้งใจเรียนดี ไม่เป็นไรนะ แต่เขาอยู่นานๆไปเขาก็สามารถที่จะกลับไปเปิดปนเนาะสอนอย่างนี้ได้ แต่ทีนี้ว่าต้องใช้เวลานิดหน่อยนะ คือ <coughs> เราก็บอกแก่เด็กนักเรียนว่า ไอ้ระบบการอยู่ปอเนาะเนี่ย <coughs> คุณจะมาแบบปีสองปีแล้วจะโอ๊ย เลิกแล้วหรือจะกลับไปเปิดปอเนาะมันไม่ได้หรอกมันปีสองปีนี่มันไม่ได้หรอกให้ฉลาดยังไงก็มันไม่ได้ คือจะต้องรู้ มันนานๆเนี่ยเขา ภาษาอาหรับก็ดีภาษามาลายูมันจะซึมลึกเข้าไป มันจะซึมลึกเข้าไปจนกระทั่งแยกแยะได้ว่าคำเนี้ยถ้าใช้กับตรงเนี้ยนะ มันใช้ไม่ได้ ถ้าในกรณีนี้ความหมายตัวนี้มันจะออกเป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละ มันอีกระดับหนึ่ง
ประมาณ 5 ปีครับ ก็ตั้งไว้ที่อายุประมาณ 30 ก็จะออกไป ทำงานแล้วก็หาเงินช่วยเหลือที่บ้านต่อครับ ตอนนี้ก็คือพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ทางศาสนาให้มากที่สุด
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
ฮาซัน คืออดีตเยาวชนที่เคยผ่านโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ 18 ที่ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ต่างภูมิภาค ณ กรุงเทพมหานคร ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งการสร้างภาวะผู้นำ และการใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ เป็นสิ่งที่ฮาซันนำมาปรับใช้กับชีวิตปัจจุบัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราได้ไปพักที่นั่นเนี่ยมันเป็นสังคมที่แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนกับบ้านเราในกรุงเทพนะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ให้เราได้เรียนรู้อะไรพวกนี้ครับ จะมีสังคมที่หลากหลาย จะมีพี่น้องต่างศาสนา ก็ถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่กันได้อย่างลงตัวแล้วก็อบอุ่นทุกคนเข้าใจกัน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็ผมได้รับจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ครับ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ น้ำทะเลซัดกองหิน
ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของผู้สืบสานปณิธานของการขยายโอกาส ให้เยาวชนสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีขึ้นมาดูแลสังคม หรือจะเป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตเข้ามาสู่ป่อเนาะก่อนสร้างชีวิตครอบครัวในทางโลก ทั้งหมดนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเติมเต็มทางจิตวิญญาณ คือผู้จุดตะเกียงแห่งชีวิต ให้กับทั้งตนเองและคนอื่นๆในสังคม
ผลผลิตของสานใจไทยเนี่ยเราได้ขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ซึ่งจะเป็นการลง เข้าไปช่วยเหลือในชุมชนนะครับโดยใช้สโลแกนของพระท่านประธานองคมนตรีพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์หรือลุงแอดของหลานๆก็คือ ปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราลงไปในพื้นที่ เราในฐานะ นักจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของเยาวชนสานใจไทยเนี่ย เป็นตัวแทนหรือเป็นตัวเชื่อมระหว่างชาวบ้านหรือคนที่ได้รับความเดือดร้อนกับคนที่ต้องการให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับ
ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่รักความสันติสุขครับไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนขัดแย้งกันหลังจากที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้จากการอยู่ปอเนาะนะครับเพราะว่าอิสลามเนี่ย ก็คือสอนให้ทุกคนเนี่ยรักกันมองว่าทุกคนเนี่ยมาจากมนุษย์คนเดียวกันก็คือท่านนบีอาดัมแล้วก็พระนางฮาวาก็คือจะสอนให้ทุกคนเนี่ยรักกันเพราะว่าเป็นพี่น้องกันครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ทางปอเนาะเราแล้วก็อิสลามก็พยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็ สอนให้ทุกคนเนี่ย ทำความดีแล้วก็เข้า มาพบปะพูดคุยกัน
ดวงใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อยมัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง คนความทุกข์คลายมันมองพี่น้องไทย ร่วมดวงใจต่อแผ่แห่งรักล่องลงใต้
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆอยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ผลิตโดย ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ขึ้นโลโก้ ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง